สวัสดีครับทุกคนครับ สำหรับคนที่เป็นแฟนๆของยาต้านไวรัสนะครับ สนใจติดตามข้อมูลนะครับ วันนี้มีข้อมูลมาเล่าให้ฟังนะครับ โดยตอนนี้นะครับ ยาต้านไวรัสที่เรารู้จักกันแล้วก็ใช้ได้ผลระดับโลกเนี่ยนะครับ ไม่นับฟาวิพิลาเวียที่เป็นยาเรียกว่าเกิดจะเป็นยาประจำชาติไทยไปแล้วนะครับ ก็จะมีมอโนพิลาเวียซึ่งมีขายในเมืองไทยบ้าง ทั้งยาที่มาถูกต้องจากรัฐบาลสั่งหรือยาที่เล็ดลอดเข้ามา โดยการที่มีคนแอบนำเข้ามาขายในตลาด แต่ใช่ว่าตลาดออนไลน์ ตลาดมืดก็ตามนะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือแพ็คโลวิด แพ็คโลวิดเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ คอสหนึ่งประมาณเกือบ สามหมื่น บาท ในขณะที่มอโนพิลาเวียเนี่ยหลักพันนะมอโนพิลาเวียนี่ของบริษัทเมอร์กนะครับ ส่วนแพ็คโลวิดนี่คือเป็นของไฟเซอร์ เป็นเหตุผลที่ไฟเซอร์ไม่ยอมทำวัคซีน generation สอง สามออกมาตอนแรกๆ ด้วยเหตุผลคือต้องการขายเจ้าแพ็คโลวิดนะครับ ตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นรอบ final ของการเปรียบเทียบ เพราะมียาแค่สองตัวนะครับ ก็มีนักวิทยาศาสตร์นะครับ ทีมแพทย์นะครับ จากทั่วโลกทำข้อมูลทำงานวิจัยออกมาเพื่อเปรียบเทียบ จนมีงานวิจัยตีพิมพ์ออกมาสองฉบับไล่เลี่ยกันนะครับ ในทั้ง Lancet แล้วก็ New England Journal of Medicine นะครับ ซึ่งเป็นวารสารที่มีชื่อเสียงนะครับ เป็นที่น่าเชื่อถือ อันแรกนะครับ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างเจ้าโมโนพิลาเวียนะครับ กับแพ็คโลวิดนะครับ ชื่อว่า เนอร์มาทรีเวียกับเรโทรนาเวียนะครับ ก็คือเป็นสองยาที่มันรวมกันอยู่ในแพ็คโลวิด ด้านซ้ายนะครับ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบระหว่างไม่ได้กินยานะครับ กับการใช้โมโนพิลาเวีย ส่วนด้านขวาใช้แพ็คโลวิด ก็จะเห็นว่าทั้งสองเส้นเนี่ยห่างกันกับเส้นที่ไม่ได้กินยา อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ในเรื่องของการเจ็บป่วยหนัก แล้วก็สาเหตุการเสียชีวิต ลดทั้งการเจ็บป่วยหนัก ลดทั้งการเสียชีวิตนะครับ แต่แพ็คโลวิดเนี่ยมีความห่างกันระหว่างกลุ่มไม่ได้กินยากลุ่มกินแพ็คโลวิดเนี่ยสูงกว่า เรียกว่ามีความแตกต่าง ถ้าเทียบกันระหว่างมอโนพิลาเวียก็คือแพ็คโลวิดชนะขาดนะขาดก็คือหมายความว่าได้ผลดีกว่า ถัดมาอีกงานวิจัยหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นงานวิจัยที่ดูเฉพาะแพ็คโลวิดเลยนะครับ พองานวิจัยแรกเห็นแล้วนะครับว่าแพ็คโลวิดดีกว่ามอโนพิลาเวีย ก็มาดูแพ็คโลวิดในช่วง omicron ระบาดนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาแบ่งช่วงอายุนะครับ คือถ้าอายุเกิน หกสิบห้า ปีแล้วกินแพ็คโลวิดเนี่ย กลุ่มทรีทเมนต์นะครับ สีส้มก็คือเจ้าแพ็คโลวิดเนี่ย มีอัตราการเสียชีวิตเจ็บป่วยหนักเมื่อเทียบกับไม่ได้กินเนี่ย ค่อนข้างเยอะกราฟห่างกันนะครับ ก็มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกินแล้วก็ติดตามกันไปจนถึงหนึ่งปี เอ้ย แล้วก็มีติดตามกันไปจนถึง หนึ่ง เดือนหรือ สามสิบห้า วันนะครับ ก็มีความแตกต่าง ถัดมาข้างล่างนะครับ กลุ่มคนอายุน้อย สี่สิบถึงหกสิบสี่ ปีนะครับ กินแพ็กโลวิดปรากฏว่า omicron กินแพ็กโลวิดเนี่ยไม่มีความแตกต่างนะครับ คือเรียกได้ว่าไม่ได้ลดอัตราการตาย ลดอัตราการเสียชีวิต หรือการนอนโรงพยาบาลลงสักเท่าไหร่ ก็เป็นข้อมูลที่ว่านะครับ คือการทานยาต้านนะครับ ควรจะทานในกลุ่มที่เป็น หกศูนย์แปด มีโรคประจำตัวสูงอายุนะครับ ถึงแม้ในนี้จะไม่ได้แยกเรื่องโรคประจำตัว แต่คืออายุเยอะก็คือตามด้วยโรคประจำตัว เพราะฉะนั้นตอนนี้คือถ้าเกิดใครเป็นนะครับ ถึงแม้จะเข้าถึงหรือไม่เข้าถึงยาต้านไวรัสได้ง่ายนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจในกลุ่มที่อายุไม่เยอะนะครับ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ต้นๆ อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าอายุเยอะแล้วนะครับ มีโรคประจำตัว ถ้าอยู่ในเมืองไทยเข้าถึงมโนพิลาเวียได้ เอามโนพิลาเวียก่อน เพราะฟาวิพิลาเวียไม่มีข้อมูลนะครับ บอกไม่ได้จริงๆนะครับว่าได้ผลหรือไม่ได้ผล ขนาดแพ็กโลวิดเอง ซึ่งว่าดีที่สุดในโลกนะครับ ในคนอายุน้อยกับ omicron เนี่ยยังมีค่าเท่ากับไม่ได้กินเลยนะก็ข้อมูลแบบนี้นะครับ ที่ประโยชน์เช่นเคย ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ อยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ